วันนี้มี CIVIC FC ขับรถมาหาผมถึงที่เลย บอกว่าอยากใส่ล้อ Cosmis ตัดสินใจไม่ถูกเพราะว่ามันเท่ทุกลายเลย ลูกค้าก็เลยบอกว่าช่วยถามแฟนเพจทุกคนหน่อยว่าเลือกลายไหนดี ใส่ลายไหนดี ถึงจะเท่ถึงจะหล่อ ดูคลิปนี้แล้วช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันเลือกลายล้อให้พี่เขาหน่อยว่าจะใส่ลายไหนดีกับ CIVIC FC คันนี้ครับสำหรับลายแรกตัวนี้ RG 012 5 รูตรงรุ่นดีไซน์ก้านเป็นซี่ๆแบบนี้ น่าจะโดนใจใครหลาย ๆ คนหรือเปล่า หรือจะเป็นดีไซน์ก้าน Y สาย clean แบบ Cosmis RGP แบบนี้ หรือจะเป็น Cosmis R1 สีดำสไตล์ก้านฟินแบบนี้ หรือว่าจะเป็น Cosmis RGSR สไตล์ก้านยก 6 ก้าน สี clean clean แบบนี้ หรือจะเป็นล้อสี custom สไตล์ 5 ก้าน สีพิเศษ สีไทเทสไตล์ก้านดุดุหล่อๆแบบนี้ อีกหนึ่งดีไซน์กับสไตล์ก้านฟินกับตัวนี้เลย C1F หรือจะเป็นดีไซน์ก้านฟินแบบล้อ RGF ตัวนี้ หรือจะเป็นลายยอดฮิตกับ Speedy สีเข้ากับตัวรถแบบนี้ มาครับทุกคนครับ ลูกค้าเขาบอกให้ช่วยกันเลือก เพื่อนๆทุกคนช่วยกันคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยครับ ว่าลายที่เอามาเทียบให้ดูเพื่อนๆชอบลายไหนกันบ้างครับ มาลายไหนคนชอบมากที่สุด ผมว่าพี่เขาใส่ลายนั้นแหละครับ